วันนี้ต้องหนีกลับก่อนนะครับคุณมิก
ไม่น่ารัก
ไม่
ไม่ดี
ก็ผมหมดแล้วบ๊ายบาย
แต่ไม่น่ารัก
เออครับ
ขอบคุณพี่หนิงนะครับสี่ร้อยบาท
พันหนึ่ง ห้าร้อยเหมือนกันครับ
พี่ต่อพี่ต่อได้เท่าไหร่
เออผมได้วันหมด ผมได้วันหมดอายุครับแต่ไม่ตัวผมนะ gift voucher เฮ้ยทุกคนก็ได้เงินหมดเลย
สองร้อยเหรอ
ทำไมผมไม่ผมได้วันหมดอายุ
เฮ้ยทำไมทุกคน ได้สอง ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปได้เท่าไหร่ หนูได้สองร้อยอ่ะแม่
เดี๋ยวเลี้ยงอะไรได้สองร้อยเลี้ยงอะไร
ใครได้เท่าไหร่บ้างพูดมา
เดี๋ยวเลี้ยงอะไร ห้าร้อย นี่ได้พันหนึ่ง
นี่
แล้วก็มีแม่ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ